ล้วงความฮอตเนยหวานดาว TikTok กับความชอบจ้างเด็กโฮสเป็นเพื่อนเที่ยว
โอป้าโอป้าหน่อยเกาหลีเกาหลีหน่อยหล่อหล่อ
<laughs> ใช่ค่ะ มันก็ตอบโจทย์เราดีค่ะ บางทีมันเห็นอะไรแบบนี้มันก็สบายตาสบายใจนะคะผู้หญิง
อืม
หมดไปหมื่นกว่าบาทเองค่ะ
หมื่นกว่าบาทเอง
ใช่
<laughs>
<laughs> ตอนนั้นมัน
อยู่ในนั้นนานเท่าไหร่หมื่นกว่าบาทเนี่ยอยู่ใน
ก็อยู่ยันยันเขาปิดอะค่ะ เขาเปิดห้าทุ่มเนาะเขาปิดตีสองเงี้ยค่ะสี่ชั่วโมงเองค่ะ
สี่ชั่วโมงหมื่นกว่าบาทอืมโอเค
ค่ะ <laughs> พอได้อยู่ค่ะ
เนาะเออโอเคล่ะ <laughs> โอเค
<laughs> ไม่แย่
เออ
ไม่แย่ค่ะเพราะออกมามันมีความสุขแลกกันมันก็ยิ้มยิ้มกันไปอะไรเงี้ย
ครอบครัวเหรอครับคุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้อง
เนยต้องบอกก่อนตอนแรกนะคะ คุณแม่เนยเขาเป็นเขาเป็นแม่ค้านะคะเขาก็อยู่ในชุมชนอะไรเงี้ยค่ะเขาเดินไปเขาก็บอกลูกดังใหญ่แล้วนะ แม่ก็ดังอะไรเพราะแม่หนูไม่มีโซเชียลอะไรเลย คือเล่นโทรศัพท์ก็ไม่เป็นอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เปิดให้แม่ดูเนี่ยลูกไปกินข้าวกับผู้ชาย
เคยไหม ที่หลงรักโฮส
ตีสิบเดย์เสาร์นี้ห้ามพลาด ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกดสาม plus